สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้วันละคำครับ เฮ้ย คืนนี้เราชวนไอ้โจ้ไปเที่ยวกลางคืนกันดีกว่า ผมไม่เอา ผมไม่อ่าน เมียมันแข็งแรงอีตาย อ้าว แข็งแรงก็ดีสิ แสดงว่าเมียเขาสุขภาพดี แข็งแรงสมบูรณ์ <laughs> ไม่ใช่แข็งแรงปานนั้น ภาษาใต้นั่น แข็งแรงก็หมายถึงพันอื่น วันนี้รายการภาษาใต้วันละคำ ขอเสนอคำว่า แข็งแรง แข็งแรง คำว่า แข็งแรง แข็งแรง เขียนอย่างนี้ครับ ขอไข่ สระแอะ งองูสะกด ไม้ไต่คู้กำกับ อ่านว่าแข็ง รอเรือ สระแอ งองูสะกด อ่านว่าแรง รวมกันก็จะอ่านว่า แข็งแรง แข็งแรง คำว่า แข็งแรง แข็งแรง ในภาษาปากใต้หมายถึงว่า เข้มงวด กวดขัน ชอบบังคับ ดังในประโยคที่ว่า เมียไอ้โจ้มันแข็งแรงอีตาย ไม่ยอมให้ผัวออกนอกบ้านพึด เมียไอ้โจ้มันแข็งแรงอีตาย ไม่ยอมให้ผัวมันออกนอกบ้านพึด หมายความว่า เมียคุณโจ้นั้นน่ะ แข็งแรงก็หมายความว่า เข้มงวด ไม่ยอมให้สามีออกจากบ้านเป็นเด็ดขาด หรือในประโยคที่ว่า แล้วเมียตัวล่ะแข็งแรงไหม แล้วเมียตัวล่ะแข็งแรงไหม หมายความว่า แล้วเมียคุณล่ะ เข้มงวดไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่ไม่สุภาพ ผมจึงขอไม่ตอบครับ คำว่า แข็งแรง แข็งแรง แปลว่าเข้มงวด กวดขัน ชอบบังคับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ